สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับสอสายลมที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์สำนักงานใหญ่อุบลราชธานี วันนี้มาพร้อมกับรถ SUZUKI CELERIO เครื่อง 1,000 ปี 2022 นะคะ อ้าวทำไมสอสายลมถึงเอาคันนี้มาเดี่ยวๆเลย เพราะว่าอย่างนี้ค่ะ สายลมเคยรีวิวเป็นคู่แล้ว 3 คันก็แล้ว 2 คันก็แล้วนะคะ ลูกค้าถามว่าขอคันเดี่ยวๆเลย มาพร้อมกับโปรโมชั่นพิเศษนะคะท่านผู้ชมค่ะ ราคาคันนี้เดี๋ยวสายลมเปิดตัวให้เลยว่า 329,000 บาทนะคะ ผ่อนอยู่ที่ 3,919 บาทนะคะ ผ่อนตลอดอายุสัญญาเลยไม่ต้องมีโปรอะไร เพราะว่าอะไรนะท่านบอกว่าโปรก็แล้วไม่โปรก็แล้วเอาแบบว่าเน็ตไปเลยคือ 3,919 บาทนะคะท่านผู้ชม ปัญหาของคันนี้ไม่มีเลยเพราะอะไร เพราะเป็นรถใหม่มากนะคะ รถมือเดียวออกห้าง ข้อที่ 1 ปี 2022 ข้อที่ 2 ไมล์น้อยมากนะคะ ข้อที่ 3 เป็นสีขาวมุก ข้อที่ 4 โปรโมชั่นผ่อนไม่เกิน 4,000 คือ 3,919 บาทเท่านั้นนะคะ อ้าว ถามว่ายังไง ถามว่าสอสายลม สีฟ้านะคะ เจ้าของเดิมเขาติดมาเพื่อให้เหมาะกับว่าเป็นรถแนวมินิคูเปอร์นะคะ แต่งแบบน่ารักน่ารัก เพราะบางคนก็ชอบนะคะ ลวดลายตรงนี้เป็นสีเงินเงาตรงนี้นะคะ เจ้าของเดิมเขาก็ติดมาเหมือนกันนะคะ บ่งบอกว่าเจ้าของเดิมเขารักษาดีมาก แล้วก็ดูแลดีมากจริงๆ สีทุกจุดนะคะ ทุกเม็ดเป็นสีขาวมุกเนี่ยไม่มีตำหนิเลย สายลม confirm ได้นะคะน็อตเดิมๆไม่เคยขยับเครื่อง 1,000 นะคะ ประหยัดน้ำมัน 26 กิโลลิตรนะคะ ต่อชั่วโมง อันนี้แล้วแต่ว่าจะขับช้าขับเร็วนะคะ ตามอัธยาศัยของลูกค้าเลยเนาะนะคะ แม็กนะคะเป็นล้อกระทะนะคะ ยางก็ใช้ได้อีกนานๆนะคะท่านผู้ชมเนี่ย อันนี้ล้อกระทะนะคะ มาจากโรงงานเลยนะคะตำหนิคันนี้ไม่มีสายลมบอกเลยว่าไม่มีตำหนินะคะเอาเปิดดูภายในสอสายลมว่ามันใหม่แค่ไหน มันใหม่จริงค่ะลูกค้าเพราะว่าปี 2022 นะคะ ถ้านับแล้วก็ยังไม่ถึงปีเนาะกลิ่นใหม่ยังอยู่ถ้าถ่ายทอดกลิ่นได้กลิ่นใหม่ยังอยู่นะคะท่านผู้ชมอ่ะมาดูกันว่าขนาดกระทัดรัด 5 ประตูนะคะ ภายในนะคะดูก่อนรอยข้างๆประตูไม่มีเลยนะคะ ตรงนี้ที่ล็อกเด็กเหมือนเดิมที่สายลมเคยอธิบายได้อีกครั้งหนึ่งเหมือนกันนะคะ ถ้าท่านกดมาตรงนี้นะ คนที่อยู่ด้านในอาสาธิตเราจะเปิดออกไม่ได้นะ ต้องให้มีคนเปิดให้เห็นไหมออกไม่ได้นะคะ ต้องให้ ช่างภาพนี่แหละค่ะเขาเรียกว่าที่ล็อกเด็กเนาะนอกจากท่านผู้ชมจะดึงมาทางนี้นะคะ สามารถเปิดปิดได้เนาะ อันนี้เป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆค่ะท่านผู้ชม 5 ประตูนะคะ กระทัดรัดเปิดออก กว้าง มาดูอุปกรณ์ของเขาอยู่ครบครันนะคะ มีช่องใส่ด้วยเดี๋ยวสายลมบอกก่อน ช่องใส่ของเขานะคะ เวลาเราขับรถข้อดีคืออะไร ข้อดีคือว่ามันจะไม่ขยับเขยื้อนไม่มีเสียงก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กเพราะอะไรเขาใส่ลงช่องพอดีเลยนะ อีกประการหนึ่ง SUZUKI CELERIO นะคะ เครื่อง 1,000 คันนี้ เบาะพับได้แบบ ครั้งเดียวเลยนะคะ แผ่นเดียวเลยนะสาธิตนิดนึง ตรงนี้ เป็นยังไงบ้างคะ กว้างมากท่านผู้ชม ประหยัดน้ำมันประหยัดค่างวดด้วยนะคะนี่นะ FC ของสอสายลมนะคะทุกท่านเลยบอกว่ารีวิวเดี๋ยวๆให้ดูหน่อยเนี่ยสายลมทำให้ดูแล้วนะ มาซูมเลยมาค่ะซูมเข้ามาเลยว่าน็อตไม่ขยับนะคะโช้คนี้ใหม่มาก สาธิตหน่อยโช้คดีมากเลยค่ะแล้วอีกประการหนึ่งที่ถามกันเยอะมากว่าสามารถถอดอันนี้ได้ไหมเพราะบางคนไม่ชอบถอดได้เนี่ย ง่ายมากเห็นไหมคะแล้วก็ถอดออกเลยเนี่ย เราก็เก็บไว้ได้ถ้าใส่ก็ใส่ได้เหมือนเดิมนะคะ ตรงนี้เราก็มาเกี่ยวนิดนึงท่านผู้ชมค่ะเป็นอุปกรณ์เสริมนะใส่ไม่ใส่ก็ได้อันนี้แถมเข้าไปเลยนะคะ มาอย่างนี้เลยเนี่ยบ่งบอกว่ารักษาดีขนาดไหนนะตรงนี้ด้านหลังเนี่ยไม่มีรอยเลยเนี่ยค่ะเดิมๆมากเลยไม่มีรอยเลยนะคะรักษาดีจริงๆมาดูกัน ลองซูมดูค่ะว่ารถกระทัดรัดมากนะคะเหมาะเจาะมากจริงๆ ซูมเข้าไปด้านในไม่ต้องไปนั่งสาธิตนะซูมเข้าไปว่ากว้างมาก นะคะ อีกประการหนึ่งสำคัญมากหลายๆท่านถามว่านะคะซื้อคนเดียวได้ไหมซื้อคนเดียวได้ไม่ต้องค้ำได้ดอกเบี้ยพิเศษด้วยนะคะไม่ต้องค้ำนะซื้อกับสอสายลมไม่ต้องค้ำนะคะซื้อคนเดียวมีเครดิตก็ได้ไม่มีประวัติผ่อนอะไรเลยก็ได้รับเป็นเงินสดได้นะคะลูกจ้างประจำชั่วคราวได้หมดเลยนะคะ นี่ตอนที่ถ่ายคลิป3คันนะคะสีขาวทั้งหมด ลูกค้าหลายๆท่านถามว่าตรงเนี้ยนะคะที่ลูกค้าเจิมมาเวลาออกป้ายแดงสามารถออกได้ไหมออกได้นะคะแต่อันนี้ยังไม่ขัดออกให้เฉยๆว่าเนี่ยเจ้าของเดิมเขาเจิมมาอย่างดี กล้องหน้ารถคันนี้ก็แถมไปเหมือนกันซูมเลยอันนี้แถมไปนะอันนี้กดได้เหมือนกันเพราะกดแล้วมันจะมีรูปเราว่าเนี่ยเห็นไหมคะ เห็นไหมว่ามันมี2ระดับมีข้างหน้าแล้วก็มีด้านหลังเห็นไหมเนี่ยค่ะมี2ช่องนะอันนี้เจ้าของเดิมว่าไม่เป็นไรใครได้เป็นเจ้าของคันนี้แถมให้ไปเลยนะคะถุงนี้ไม่ได้เอามาห่อนะคะมาแบบนี้เลยนะคะโลโก้ทุกอย่างยังอยู่ครบท่านผู้ชมใหม่จริงๆอยากให้ได้เนาะเอามาดูกันค่ะ เลขไมล์คันนี้ท่านผู้ชมค่ะ 9,315 กิโลไมล์แท้ๆการันตีเลยนะคะ การันตีจากสอสายลมหรือมงคลคาร์เซ็นเตอร์สำนักงานใหญ่อุบลราชธานีหัวเกียร์ไม่มีรอยอะไรเลยนะคะพวงมาลัยก็ไม่มีรอยอะไรเหมือนกันแอร์เย็นๆแอร์เย็นฉ่ำมากนะคะ โอเคเครื่องเสียงนิ่มมากปึ๊บปั๊บ กุญแจเป็นแบบนี้ นะคะ มาดูกันปึ๊บ นี่นะคะตามคำเรียกร้องว่ารีวิวเดี่ยวๆให้ดูหน่อยเพราะว่าสอสายลมรีวิวไป2คันนะคะแล้วก็3คันวันนี้รีวิวคันนี้เดี่ยวๆเลยนะคะท่านผู้ชมซื้อกับสอสายลมที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์สำนักงานใหญ่อุบลราชธานีนะคะ ราคาอยู่ที่ 329,000 บาทรถปี 2022 ไมล์แค่ 9,000 เท่านั้นนะคะผ่อนเริ่มต้นนะคะเอาแบบตลอดอายุสัญญาเลยนะคะท่านผู้ชม 3,919 บาทเท่านั้นนะคะซื้อกับสอสายลม1แถมประกันภัยนะคะ2แถมช่วยเหลือแพ็กเกจช่วยเหลือ24ชั่วโมงฟรี2ปีนะคะ อีกประการหนึ่งแถมเหมือนกันแถมน้ำมันเต็มถังนะคะโทรมาหาที่ เบอร์ของสายลมได้เลยนะคะเบอร์ 0619581819 สายลมอยู่ทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์เบอร์ของสายลมนะคะ add ไลน์ได้เลยค่ะ 0619581819 สายลมทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมโทรมานะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ